ครั้งที่แล้วผมพาทุกคนไปดูแสงแรกนะครับของเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้ผมพาทุกคนมาดูแสงสุดท้ายของเกาะพะงันเช่นเดิม แต่ความพิเศษนะครับของแสงสุดท้ายในครั้งนี้วันนี้เราจะไปติดตามภารกิจเริ่มต้นของการประกอบอาชีพเลี้ยงชีวิตของเขา โดยเฉพาะพี่น้องชาวเกาะพะงันแห่งนี้ มีน้องเยาวชนคนหนึ่งนะครับจะพาทุกคนไปรู้จักวิถีชีวิตของเขาได้มากยิ่งขึ้น เขาจะมีความรักและหวงแหนกับท้องทะเลบ้านของเขาอย่างไร ติดตามรับชมไปพร้อมๆกับเราครับ เป็นยังไงบ้าง หายตื่นเต้นยังในความรู้สึกคือ
หายแล้ว หายแล้ว
หายตื่นเต้นเนาะ
หายแล้วค่ะ
เอ้าชื่ออะไรนะ
ชื่อตะวันค่ะ
น้องตะวันเห็นบอกด้านหลังเนี่ยคนขับนี่คือพ่อด้วย
ใช่ค่ะ
เราออกทะเลกับพ่ออย่างเงี้ยบ่อยไหม
บ่อย
ตั้งแต่จำความได้ลองเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ตั้งแต่จำความได้หนูร้องตามพ่อพ่อออกทะเลกลางคืนนี่แหละเขาไปตกหมึกกัน
อืม
หนูร้องจนว่าพ่อต้องพาไปแล้วพายุมา แล้วก็พ่อกับแม่เขา
อืม
ทะเลาะกันว่าพาหนูมาทำไมว่าลูกเจอคลื่นพ่อก็เลยวิ่งเข้ามา
อืม
แต่ว่าหนูอะไม่กลัวเลยหนูชอบ
ทำไมทำไมถึงหนูไม่กลัว
ก็หนูคิดว่าหนูไม่ได้ไปไหนหรอกหนูก็ต้องทำอาชีพนี้แหละ เพราะว่าพ่อ ยายตั้งแต่รุ่นยายนะเขาทำเรือลำนี้มาให้หนูเขาก็คือเป็นชื่อหนูเขาทำทุกอย่างไว้ให้หนูแล้วก็คือ
อ่า เราก็เลยคิดว่ามันจะต้องเป็นอาชีพนี้ของเรา
ใช่เขาก็คือหนูรัก ใจก็คืออยู่มาตั้งแต่เด็กผูกพันกับมันน่ะ รักมัน
อืม
ใช่ ค่ะ
ทำไมหนูคิดว่าปลาหมึกยังเยอะอยู่ที่นี่อ่ะ
ก็พี่ก็คือเราออกเป็นช่วงเราไม่
อืม
เราเหมือนว่าเป็นช่วงฤดูหมึกเราก็ออก
อืม
แล้วก็ช่วงฤดูปลาเราก็ออกแค่ปลาก็คือให้มันไข่ให้มัน
อืม
ให้มันได้สร้าง
ตัวเล็กของมันก่อน
ใช่แล้วมันก็ออกมาให้เราอีก
อ่า อ่าก็คือที่นี่มันก็มีการวางแผน
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนว่าเขาวางอวนปูอ่ะปูม้าเขาก็จะวางช่วงที่ว่ามันเป็นคลื่น
อืม อืม อืม
แล้วก็ถ้าช่วงนี้เขาจะไม่วางเพราะว่ามันจะเป็นปูเล็กเยอะ
อืมครับ
เพราะว่าเขาจะให้ปูมันเกิดแล้วมันเป็นช่วงฤดูปูก็คือปูมันก็จะออกมา
น้องน้องคิดว่ามีส่วนสำคัญไหมที่ทำให้ปลาหมึกหรือว่าปลาของทะเลของบ้านเกิดของน้องมันมันลดลงไปคิดว่ามีส่วนไหม
มีค่ะมนุษย์มีค่ะ
เพราะอะไรฮะ
มนุษย์บางคนเขาไม่มีแบบ เขาไม่เขาไม่ได้คิดเหมือนเราเขาเลยแบบเขากินแล้วเขาก็ทิ้งพอกินแล้วเขาก็ทิ้งมันมีเยอะพี่ขยะที่ลอยอ่ะแต่ตอนนี้มันมีฝรั่งที่ว่าอนุรักษ์มันจะมีกรมอนุรักษ์มาช่วยเก็บแล้วก็บางที่อ่ะเด็กที่ว่าชายฝั่งอ่ะที่ว่าเป็นชายทหารอ่ะ
อืม อ่า อืม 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 อืม
ถ้ามันพัดเข้าไปพวกหนูก็จะหัวเช้าตีสี่ห้าสี่โมงห้าโมงเช้าอ่ะพวกหนูก็จะมากวาดไว้เดี๋ยวฝรั่งมาก็คือเขาจะได้เห็นหาดสวยๆก็คืออยากให้นักท่องเที่ยวมาเพราะเราหากินกับนักท่องเที่ยว
ก็เลยอยากจะให้หาดมันสวยๆแล้วเป็นหน้าที่ของเราเลยหรือว่าเป็นหน้าที่ของทุกคนในเมืองเกาะพะงันเลย
ใช่ เป็น มันมันไม่ใช่หาดของใครมันเป็นที่สาธารณะแต่ว่ามันเป็น เราอยากให้หาดมันสวยเพราะนักท่องเที่ยวมาเราเราทำมาหากินอยู่ตรงนั้นเราก็เออสบายตามันสวย แต่ว่าถ้าพี่เอาพี่เหมือนพี่ไปทำมาหากินนะ พี่นั่งอยู่ขยะเยอะแยะพี่จะ มีแรงกำลังใจเรียกไหม
อืม
เรารักมันไงทะเลเราเลยไม่อยากทำร้ายมัน
อืม อย่างเช่นปลาหมึก
ปลาหมึก
ปลาหมึกกุ้งปลาอะไรที่ลุงหาเนี่ย
ลดลงครับลดลงลดลงมากลดลงมากครับ
ลดลงมากจากอดีตเลย
ครับ เมื่อก่อนผมเด็กๆเนี่ยเขาออกทะเลคืนเป็นพันกิโลครับ
ลุง
เมื่อก่อนนะครับตอนนี้ร้อยกิโลนี่ก็ถือว่าเยอะมากครับ
ลุงคิดว่าสาเหตุมันน่าจะเกิดจากอะไร
ก็มนุษย์นี่ครับ <laughs> ขยะเยอะเยอะมากครับ
ขยะเยอะมาก
ขยะมาเยอะมากมาก
เกิดจากที่เราทิ้งไป
ก็ใช่ครับบางครั้งก็มาจากในร่อง ในคลองในแม่น้ำมันก็ลงมาในทะเลมันก็
ส่งผลกระทบกับลุงเหมือนกัน
ครับ
ลุงอยากจะบอกกับคนที่ทิ้งขยะเหล่านี้ยังไงบ้าง
ก็ต้องช่วยช่วยกันนะนะต้องมีจิตสำนึกให้เยอะครับ คนที่นี่ก็เหมือนกันบางคนเขาก็ไม่ค่อยสนใจแบบน้ำเครื่องอะไรก็ถ่ายลงในน้ำในอะไรมันก็ ใส่ถุงเอาใส่ถุงไปฝังข้างบนดีกว่าผมว่าแบบนี้หรือไม่ก็เอาไปให้ร้านมอเตอร์ไซค์เขาขายน้ำมันเครื่อง
ทำให้น้ำ
อะไรแบบนั้นดีกว่าครับ
ลุงเคย เจอเต่าอะไรเงี้ยไหมจับเต่าได้เลย
เมื่อก่อนเยอะเมื่อก่อนเยอะแต่ว่าไม่ไม่จับครับเพราะว่าเต่ามันเป็นสัตว์คุ้มครองเมื่อก่อนเยอะ
สัตว์คุ้มครองปลาโลมงปลาโลมาเลย
ครับแต่ตอนนี้ปลาโลมาเป็นปลาโลมาสีน้ำตาลก็ยังพอมีมั่งอยู่ครับ นั่นนอกๆก็เคยเจออยู่ครับ
แสดงว่าลุงเป็นคนพะงันอยู่แล้ว
ใช่คนที่นี่เลยครับ
ตอนนี้นี่
ครับ
ลุงรักที่นี่ไหมฮะ
โอ้โหจำไม่ได้ ก็อยู่ตั้งแต่เรียนจบก็ทำงานที่นี่ยาวเลยไม่ได้ไปที่ไหนแล้ว
รักที่นี่
รักมาก
ถ้าหาก
แต่งานคนกรุงเทพก็ต้องพาคนผมมาอยู่ที่นี่
เพราะรักที่นี่
ใช่ครับ
ถ้าหากว่าจะให้นิยาม ของคำว่าทะเลกับชีวิตของลุงลุงคิดว่าทะเลเป็นอะไรกับลุง
<laughs> ก็เป็นเพื่อนนะครับ จริงๆครับ
ทะเลคือเพื่อน
ครับ
ทำไมอะ
มาเจอมาเจอทะเลก็สบายใจแล้วไง ได้ออกมาแบบนี้ก็สบายใจแล้ว นะ
มันคือบ้านแล้วลุงนะ
ใช่ครับ อยู่ข้างบนก็ไม่สบายใจเหมือนอยู่ในทะเล นะ
ยอดเยี่ยมมาก คือถ้าหากว่าได้หมึกเต็มนี้เนี่ยก็คือว่าทะเล
ดีใจเลย
ทะเลปรารถนาเรา
ก็คือใช่ก็คือจุดประทัดเลยพี่พรุ่งนี้ก็คือจุดประทัดเลย
ใช่ไหมถ้าหากว่าได้เต็มนี้เลยนะ
ดีใจมาก ใช่
เออแล้วถ้าหากไม่ได้เต็มอ่ะ
ก็
อยู่ต่อทำใหม่
ทำไม ทำไม
โอ
เอาใหม่เดี๋ยวมันก็มาเอง
โอเค แสงสุดท้ายที่เกาะพะงันในวันนี้นะครับวันนี้โครงการรักษ์ทะเลที่ผมดำเนินมาให้ทุกคนได้ชมกันตั้งแต่ช่วงแสงแรกที่เราเห็นนะว่าผลผลิตที่ทะเลปรารถนากับพี่น้องชาวประมงรวมถึงสุดท้ายที่เริ่มต้นกับการค้นหา กับสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลที่จะมาหล่อเลี้ยงชีวิตคนคนหนึ่งให้มีความสุขได้ มันยากเย็นมากๆเลยครับแต่ผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นในวันนี้กับน้องผู้หญิงตัวเล็กคนนี้เนี่ยเราได้เห็นว่าทะเลกับเขาเปรียบเสมือนเป็นบ้านหลังที่สอง
ใช่ค่ะ
และทุกคนก็ยังรักทะเลโดยเฉพาะพี่น้องชาวเกาะพะงันวันนี้ก็เลยอยากจะให้ทุกคนนั้นได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรักทะเลกับเราถึงจะเป็นเยาวชนหรือจะเป็นคนที่ติดตามรับชมเราอยู่ในขณะนี้ก็อยากจะให้ร่วมกันอนุรักษ์ท้องทะเลที่อยู่ในแต่ละพื้นที่
ใช่ค่ะ
ให้เหมือนกับที่หนูได้รักแล้วก็
ให้รักแบบอย่าไปทำร้ายมันเลยมันจะส่งผลให้หลายอย่าง
ใช่
ส่งผลกระทบให้หลายอย่างมาก
ใช่ ครับวันนี้เราคงจะได้เห็นแล้วนะครับว่า ความรู้สึกของคนที่รักทะเลในพื้นที่ของเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขามีความรักและหวงแหนทะเลขนาดไหนและผมเชื่อว่าความสุขแบบนี้จะส่งตรงไปถึงทุกท่านและได้รับฟังรับชมกันอย่างแน่นอนวันนี้ขอบคุณน้องมากๆเลยนะครับที่ร่วมพูดคุยกับเราครับ
ขอบคุณค่ะ
และผมเชื่อว่าในครั้งหน้าเนี่ยนะฮะโครงการรักษ์ ทะเลจะไปเดินหน้าและติดตามเรื่องของความรักที่หวงแหนในใต้ท้องทะเลจะเป็นที่ไหนและอย่างไรติดตามรับชมกันได้นะครับเดี๋ยวตอนหน้าเรายังมีเรื่องของกิจกรรมในรักษ์ ทะเลที่เกาะพะงันกันต่ออย่าลืมติดตามนะครับวันนี้เราสองคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ